สวัสดีครับผม เช้าวันเสาร์ ที่วิภาวดีออโต้นะครับ วันนี้ก็รับอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นฮุนไดก็มาเช็คระยะนะครับ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองเครื่องแล้วก็เช็คเบรก แล้วก็น่าจะต้องได้เจียจานด้วยครับผ้าเบรกหมดนะครับ นะ ผ้าเบรกหมดเลยนะ ดูเหล็กเตือนจนหายครับ <laughs> เหล็กเตือนจนขาด นะผ้าเบรกหมดนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ ตอนนี้ก็เราทางถอด ก็จะถอดจานไปเจียนะครับ แล้วก็เช็คทั่วไป พวก ลูกหมากปีกนก พวกนี้บูชต่างๆนะครับ เนี่ยหน้าหลังเลยครับ สี่ล้อเลยครับนะลูกค้าแจ้งว่าเบรกแล้วมีเสียงดังอีดอีดนะ กับฮุนได H1 เช้านี้ ก็เข้ามาได้นะครับผมก็ว่างครับ หอยสองตัวว่างอยู่นะครับ ก็เข้ามาได้ครับวันเสาร์ เปิดให้บริการครับผมปกตินะครับ วันอาทิตย์หยุด เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับผมเวลาก็7 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น นะครับผม โอเคครับคันนี้ก็เปลี่ยนเบรกนะครับ เช็คทั่วไปให้ครับ ก็สวัสดีครับผม ครับฮุนไดอะไรก็มาแล้วครับ ก็จะมีลูกปืนล้อหน้านะครับ ผมเปลี่ยนยกดุมตัวนี้ ยกดุมแล้วก็มีกรองแอร์กรองอากาศ แล้วก็เบรกหน้าหลังครับเป็นของ TRW นะครับน้ำมันเครื่องก็เป็นปตท 1030 common rail นะครับ ตอนนี้กรองเครื่องก็มาแล้ว ข้างหลังก็ทำความสะอาดให้แล้ว เนี่ยล้างฝุ่น ล้างคราบฝุ่นคราบอะไรลูกปืนล้อหลังไม่ดังนะ ก็จะมีข้างหน้าดังอย่างเดียว นะข้างหลังก็ล้างให้แล้ว เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะ ข้างหน้าฝั่งนี้ดังมากเลย หมุนดูจะได้ยินเสียง ครับ ชัดเจนครับข้างนี้ ครับก็เปลี่ยนคู่ครับเปลี่ยนคู่หน้า เดี๋ยวใส่กรองเครื่องเพราะว่าน้ำมันเครื่องถ่ายแล้ว ครับผมจานเบรกมาส่งละ เจียจานเบรกหน้าหลัง นะ สวยๆ นี่เลย ครับตอนนี้ด้านหลัง ก็ผ้าเบรกใหม่ นี่หน้า ครับผมกำลังใส่อยู่ นี้ด้านหลังซ้าย ครับ ก็อยากบางแล้วนะครับแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับรอบหน้าก็ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับ โอเคครับ ครับเสร็จแล้วครับ งานเปลี่ยนผ้าเบรก เจียจานเบรกกับฮุนไดแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็เสร็จประกอบเสร็จมาแล้ว นี่ผ้าเบรกเก่า นี่ครับ อันนี้ก็อะไรเก่าลูกปืนล้อดัง ก็ยกดุมนะครับตัวนี้ เลยอะไรเก่าดุมล้อหน้า ครับ ก็จะเหลือกรองแอร์ ครับก็สภาพกรองอากาศ ดำ นะ พอเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะออกไปลองวิ่งให้นะครับ เนี่ยเลยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรก็กับงานเบรกครับก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ